ปัจจุบัน อุบัติภัยจากการจราจร ก่อให้เกิดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ในปีหนึ่งๆอย่างมหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อุบัติเหตุด้านการจราจร เนื่องมาจากการขับขี่จักรยานยนต์ ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต บาดเจ็บ และพิการ ส่วนใหญ่อยู่ในวัยเด็กและเยาวชน อันเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าในการพัฒนาประเทศต่อไป แต่ต้องมาเสียชีวิต บาดเจ็บและพิการ ก่อนที่จะทำประโยชน์ให้ครอบครัว สังคม ชุมชน และประเทศชาติ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอทุ่งสง ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรทุ่งสง และหน่วยงานราชการทุกภาคส่วน ได้จัดทำโครงการ นครปลอดภัย ทุกวัน ทุกวัย สวมหมวกนิรภัย 100% ขึ้น เพื่อเป็นการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล นโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นโยบายเร่งด่วนของสำนักงานกศน.และนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ในการป้องกันและลดปัญหาการเกิดเหตุทางถนน นำสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม เพื่อลดการขับขี่รถยนต์ รถจักรยานยนต์อย่างประมาท ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร ขับรถอย่างไม่รู้กฎหมาย ขาดทักษะความรู้เกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนน
เราจะต้องสร้างจิตสำนึกรับรู้ร่วมกันของการขับขี่ปลอดภัย เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน เป็นหน้าที่ของคนนครทุกคน เป็นหน้าที่ของเยาวชน เป็นหน้าที่ของนักเรียนในโรงเรียนทุกโรงเรียน เป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชน ซึ่งจะต้องฝากกำนันทุกตำบล ไปเผยแพร่ไปพูดคุยทำความเข้าใจไปเจรจา และต้องฝากไว้กับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของทุ่งสงของกระปัง ทุกคนนะจะต้องไปทำความเข้าใจจากเจ้าที่ของรัฐ ผู้บังคับใช้กฎหมาย และก็เป็นหน้าที่ของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน นะกฟ8หรือทหารทุกเหล่าทุกหน่วยนะครับ ไปประชาสัมพันธ์ใน 4 เดือนแรก ในตั้งแต่บัดนี้ก็คือ 4 เดือน
โดยได้มีการจัดขบวนรถจักรยานยนต์แห่รณรงค์ประชาสัมพันธ์การขับขี่ปลอดภัย ไปยังบริเวณรอบๆเมืองทุ่งสง และบริเวณใกล้เคียง เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ และสร้างจิตสำนึกให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ประชาชนในพื้นที่อำเภอทุ่งสง ได้ตระหนักถึงการขับขี่ที่ปลอดภัย รวมทั้งขอความร่วมมือให้ผู้เข้าร่วมโครงการ และประชาชนในพื้นที่อำเภอทุ่งสง เข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
ในนามของ สถานศึกษากศน.ทุ่งสงก็อยากจะฝากให้เยาวชนพี่น้องประชาชนหรือ ทุกๆคนที่ใช้รถในการที่จะ ไปไหนก็แล้วแต่ก็ให้คำนึงถึง ความปลอดภัยแล้วไม่พอนะคะต้องคำนึงถึงกฎหมายที่จะนำมาใช้ในเร็ววันนี้นะคะไงเสียก็แล้วแต่เราจะได้ไม่ต้องเสียทั้งเงินค่าปรับหรือที่สำคัญที่สุดนั้นความปลอดภัยในชีวิตของเราสำคัญที่สุดจะไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่ครอบครัวคนรอบข้างของเราก็อยากจะฝากว่าออกจากบ้านเมื่อไหร่ที่จับรถมอเตอร์ไซค์อย่าลืมหมวกกันน็อกทั้งคนขับและคนซ้อนท้ายทุกครั้งค่ะ
อยากมีส่วนร่วมใน พิธีนี้ของสังคมมั้งครับ
อยากให้ทุกคน ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ ช่วยกันใส่หมวกกันน็อกทุกครั้ง
นะคะที่มีการรณรงค์เกี่ยวกับการขับรถสวมหมวกกันน็อกตั้งแต่คนขับแล้วก็คนซ้อนท้ายค่ะคิดว่ามันป้องกันอุบัติเหตุได้ดีมากเลยค่ะ
ค่ะในนามของกศน.อำเภอทุ่งสงนะคะ ผู้บริหารดิฉันเองก็อยากจะขอบคุณนะคะที่สำคัญที่สุดงานนี้จะสำเร็จไปไม่ได้ถ้าขาดทีมครูบุคลากรทุกๆคนของสถานศึกษาซึ่งทุกคนก็ได้ทำหน้าที่ในการประสานในการเตรียมทุกเรื่องไว้อย่างดีพร้อมทุกเรื่องนะคะ และก็ขอขอบคุณภาครัฐบาลภาคเอกชนรวมถึงส่วนราชการทุกส่วนในอำเภอทุ่งสงโดยเฉพาะโรงเรียนทุกโรงเรียนนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณที่สำคัญที่สุดก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานกศน.จังหวัดนครศรีธรรมราชให้คำปรึกษาให้ข้อชี้แนะและช่วยในการจัดกิจกรรมในวันนี้ตลอดระยะเวลา ตลอดวันที่ผ่านมานะคะขอบคุณค่ะ